สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฟ้าเสรีไทยรถสวยเต้นรถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้น้องฟ้าพามาดูรถมือสองจริงใจไม่แกล้งนะคะทำไมถึงเป็นรถมือสองจริงใจไม่แกล้งนะคะ รถคันนี้เป็นรีโวแต่งหน้าร็อกโคนะคะ เป็นรถมือสองเกรด B ทำไมถึงต้องเป็นรถมือสองเกรด B นะคะ เพราะว่าเราจริงใจไม่แกล้ง รถคันนี้นะคะเป็นรถมือสองนะคะ ที่มีการเก็บสีเก็บงานเก็บรอยแมวข่วนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นะคะนี่ค่ะยังมีคันนี้มีความเดิมบางของเขาอยู่นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะ มาดูภายในกันเลยนะคะ ดูเลยนะคะ ภายในของเขาเป็นสีดำเรียบหรูดูแพงแบบนี้นะคะ เบาะของเขาเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ และก็มีจออสามารถ บลูทูธได้นะคะ และเลขไมล์นะคะ ก็อยู่ที่แสนเก้านะคะ ดูเลยนะคะ ภายในเรียบหรูอย่างนี้เลยนะคะ เป็นรถมือสองเกรด B เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องสำหรับเครื่องยนต์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ใช้กันยาวๆกันไปเลยนะคะ และมาดูในส่วนของฝากระโปรงนะคะ มีการเก็บสีเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของด้านหน้านะคะ คานเป็นคานเดิมนะคะ มีรอยทับของฝากระโปรง มีตัว L มี R นะคะ และก็แผ่นเพจยังคงเดิมนะคะ และนะคะเรายังแต่งหน้าร็อกโคมาให้แบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ต่างจากรถปีเดียวกันเกรด A นะคะ สามถึงห้าหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อยากได้รถราคาถูกนะคะ จริงใจไม่แกงนะคะ รีวิวกันชัดๆ ตรงไปตรงมาโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ และ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ค่ะ น้องฟ้าขอฝากร้านของเราก่อนนะคะ ร้านของเราอยู่ที่สาขาอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ติดปั๊มปตทนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ